วันนี้น้องมดมาอีกแล้วค่ะที่ชันเนเธอร์คาเฟ่จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้น้องมดก็ไปดูทุ่งทานตะวันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตกเย็นมานะคะ ก็จะมากันที่นี่เลย เป็นสถานที่เดียวกันค่ะ
เป็น
แล้วก็อยู่ติดๆกันเลยนะคะ มาถึงก็เจอพี่ๆ
คะ
FC เลยนะคะ น่ารักมากเลยตรงหน้าประตูนะคะ
และ
ก็มีพี่ท่านนี้มารอต้อนรับเลยค่ะ น้องมดแอบกลัวอยู่นิดๆนะคะใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วค่ะ
คะ
ที่นี่ก็จัดธีมเป็นวันฮาโลวีนเลยนะแต่ชุดน้องมดคือไปทุ่งดอกทานตะวันมาค่ะ
คะ
ไม่เป็นไรนะคะ ที่นี่เขามี prop ให้เต็มไปหมดเลยค่ะ สามารถซื้อแล้วก็แต่งให้เข้ากับธีมที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนน้องมดก็มาในลายดอกนะคะ ก็เอาผ้าคลุมสีแดงไปเลยค่ะ ใส่มาคือได้เลยนะคะ สามารถเข้าร่วมธีมได้เลยค่ะ และ prop นะคะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เลือกจนลายตาเลยนะคะจัดสถานที่บรรยากาศได้สวยมากค่ะ
คะ
มองไปมองมานะคะน้องมดแต่งเหมือนแม่มดไปแล้วค่ะ และพี่ๆที่ยืนต้อนรับนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนก็คือน่ากลัวมาก ที่นี่เขาเปิดถึง2
ที่
ทุ่มเลยนะคะ ยิ่งมืดมาคนก็ยิ่งเยอะเลยค่ะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะก่อนหน้านี้ถ้าพี่ๆเคยดูคลิปน้องมดนะคะน้องมดมาไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ คะ
ที่น้องมดมาดูสวนแคคตัสติดใจแล้วก็ชอบบรรยากาศที่นี่มากๆ และที่คาเฟ่ก็จัดงานธีมฮาโลวีนน้องมดก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ
และ
แต่ละคนที่มานะคะ
ค่ะ
ก็แต่งธีมฮาโลวีนหมดเลยค่ะ แต่งออกมาได้สวยกันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
คาเฟ่นี้ก็จะมีชั้น 2 ด้วยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะพาขึ้นไปดูกันหน่อยนะคะยิ่งมืดมานะคะ
คะ
บรรยากาศยิ่งดีเลยค่ะ มากี่ครั้งกี่ครั้งนะคะน้องมดก็ประทับใจที่นี่มากๆค่ะ เพราะว่าโอบล้อมไปด้วยภูเขาตอนนี้อากาศก็กำลังเย็นสบายเลยค่ะ
แล้ว
ผู้คนก็มากันเยอะแยะเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ
คะ
ที่ยังไม่เคยมานะคะ ลองมาเลยค่ะ ประทับใจแน่นอนรูปสวยๆกลับบ้านเยอะเลยค่ะ
ได้
เมื่อเดินถ่ายรูปเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเข้าคาเฟ่กันแล้วเค้กที่นี่นะคะ
และค่ะ
ก็ทำเป็นธีมฮาโลวีนเลยค่ะเค้กไม่น่ากลัวเลยนะคะ
ค่ะ
น่ากินมากๆตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ
ตอน
เดี๋ยวน้องมดจะมาชิมให้ดูกันเลยนะคะ ระหว่างที่น้องมดนั่งอยู่ในร้านนะคะ ลูกค้าก็เข้าออกตลอดเลยค่ะ คนเยอะมากๆ และนี่ก็คือไดฟูกุนะคะ
เลย
กัดไปคำแรกน้องมดลองว้าวอร่อยมากๆเลยใครมานะคะ
ค่ะ
ก็ต้องลองเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นไอศครีมท็อปปิ้งเยอะมากอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีมัทฉะฮอกไกโด
ค่ะ
milk cake อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ระหว่างที่กินอยู่นะคะน้องมดก็เจอน้องคนนี้ค่ะน่ารักมากๆเลยใจไม่ได้เลยค่ะ
อด
ในความน่ารักต้องเข้าไปเล่นด้วยเลยนะคะ และที่น้องมดกินอยู่นี้นะคะ
คะ
ก็จะเป็นช็อกโกแลตบอลค่ะ อร่อยเข้มข้นมากๆอร่อยแบบนี้ห่อกลับบ้านไปด้วยเลยค่ะ
อร่อย
พอเดินออกมานะคะ
ค่ะ
ก็เจอพี่ๆ FC ค่ะน่ารักมากเลยเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ
มา
พี่ๆก็อยู่กาญจนบุรีกันบรรยากาศที่นี่คือดีมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะคะน้องมดแนะนำมาเลยค่ะช่วงคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวน้องมดจะมาอีกรอบเพราะประทับใจมากๆค่ะ
เดี๋ยวรอ